คุณผู้ชมอยู่กับผมนะ ก็เก็ตเกมเมอร์ แคสเกม ในเกมแข่งรถดิฟนะ แล้วผมแต่งแล้วสลอเราเลยนะ เอาไป อันนี้ โอเค โอเค ไปไป go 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 ยาวไปเลยนะครับ สักม้วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัดคลิปลง YouTube ให้ทุกคนนะครับ นะ ฟังเครื่องครับ กำไม่มือไม่ต้องกำแม่งหรอกหลุดโค้งครับจังหวะนี้ มือใหม่หัดดิฟ ถึงว่าจังหวะนี้ เออสองร้อยแล้วสองร้อยสองร้อยไป อาจจะมีพลาดบ้างนะ กำคัด กำเบรกมือแล้ว เหยียบคันเร่ง นะครับยัง ดิฟตอนนี้ดิฟมันมากครับ เออ เข้าโค้งโค้งนี้ เป็นไง โอ้ลุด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  เราปาดไฟเลยครับ เอาตรงนี้มาดู ก็นะครับ มีรถแค่นี้เดียว นะครับ วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ บ๊ายบายครับ ดูดูดู